ห้า เทคนิคในการที่คุณจะ cheer up เพื่อนนักกีฬา แน่นอนหลายคนที่กำลังฟังคลิปนี้คุณมีเพื่อนเป็นนักกีฬาคุณ จะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยบางครั้งเขารู้สึกท้อใช่ไหมเขารู้สึกแบบว่าล้มเหลวจากการแข่งขันหรือพ่ายแพ้จากการแข่งขันมาเนี่ยแต่เราก็อยากจะให้กำลังใจให้เขามีพลังกลับมาซ้อมให้เขายังไม่อยากที่จะเลิกเล่นกีฬาคุณมีคำถามนั้นอยู่ในใจแต่วันนี้มันมีห้าด้านนะคะเราบอกว่าเอ๊ะจะมีอะไรบ้างหนึ่งคุณต้องกระตุ้นจิตเพราะว่าจิตนี่มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะกำหนดทำให้เขาเอ่อแสดงอาการพฤติกรรมมีความฮึกเหิมกลับมาอีกครั้งดังนั้นคุณจะต้องกระตุ้นจิตให้เขาคิดบวกคิดที่มีพลังใจคิดว่าเราสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้ทุกวัน คุณสามารถที่จะทำได้อีกครั้งอย่างแน่นอนการที่ล้มเหลวหนึ่งครั้งไม่ได้ทำให้บอกว่าทั้งชีวิตของคุณล้มเหลวนี่คือตัวอย่างของการที่คุณจะกระตุ้นจิตให้เขาคิดบวกอันที่สองก็คือ หากมีปัญหาฉันพร้อมที่จะรับฟังคุณเชื่อไหมว่านักกีฬาหลายคนเนี่ยวันนี้ที่เขาอยากจะเลิกเล่นเพราะว่าอะไรเขาไม่รู้จะคุยกับใครเขาเจอปัญหาเขาเจอหลายๆอย่างเขาเก็บไว้คนเดียวแต่สิ่งที่เป็นทางออกคือเขาอยากต้องการที่จะปลดปล่อยดังนั้นถ้าคุณเป็นเพื่อนที่ดีอยากจะ cheer up cheer up เพื่อนคุณจะต้องรับฟังเขาให้มากนักกีฬาในปัจจุบันคือขาดคนที่จะรับฟังรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่าถ้าเราเปิดใจรับฟัง ลูกนักกีฬาหรือเพื่อนที่อยากจะ cheer up นักกีฬาเปิดใจที่จะฟังฟังนะคะ อย่าพูดอย่าพูดเยอะอันนี้สำคัญอันที่สามคือ มีคำชมที่นุ่มนวลอันนี้ และชวนฟังเพราะบางครั้งเนี่ยโอเคเราหวังดีกับเพื่อนว่าเฮ้ยแกทำได้แหละแต่รู้ไหมว่า บางครั้งณสถานการณ์ที่เขาพ่ายแพ้มันทำไม่ได้จริงๆแต่เราอ่ะจะทำยังไงคำชมที่นุ่มนวลและชวนฟังเป็นพลังสำคัญทำให้เขาก้าวเดินอย่ากระแทกอย่าประชดอย่าประชันเพราะอันนั้นมันจะทำให้เขากลับไปไม่มีพลังก็ได้ต่อไปอันที่สี่นะคะเพื่อนอันที่สี่คือเขาอาจจะบอกว่าเราในฐานะเพื่อนหรือในฐานะแฟนหรือในฐานะผู้ปกครองแน่นอนนักกีฬาเกิดการล้าจากการใช้ร่างกายเยอะๆถูกต้องไหมเขาก็ต้องการ การพักผ่อนดังนั้นเราก็พาเขาไปในสถานที่ที่ชอบอย่างเช่นบางคนที่ชอบทะเลชอบฟ้าชอบภูเขาชอบพระอาทิตย์คือธรรมชาติเนี่ยจะบำบัด เพื่อนนักกีฬาของคุณดังนั้นนี่เป็นข้อดีที่คุณจะได้บำบัดร่างกายและจิตใจด้วยและคุณก็จะได้เที่ยวด้วยอันนี้คือสิ่งที่มันคือการผ่อนคลายง่ายๆที่คุณสามารถที่จะ cheer up เพื่อนได้และเขาจะไม่โฟกัสกับปัญหาที่เขาได้ผ่านมาเพราะเรากำลังเปลี่ยนโฟกัสเขานั่นเองในข้อสุดท้ายคือ สิ่งสำคัญนะ คืออะไรดีๆ เอามาแบ่งปัน ดังนั้นบางครั้งนักกีฬาเขาโฟกัสกับการฝึกซ้อมมากเกินไป เขาจะไม่สามารถที่รับรู้เรื่องอื่น ๆ ที่มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ เรื่องอื่น ๆ ที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขดังนั้น ในฐานะคุณเป็นเพื่อน คุณสามารถที่จะเล่าสู่กันฟังในบางประเด็นที่เขาไม่รู้ เพราะอะไร เพราะคุณกำลังจะเปลี่ยนโฟกัสเขาอีกเช่นกัน นี่คือสาระสำคัญของการที่เราจะ cheer up นักกีฬา เราจะ cheer up ลูกที่เป็นนักกีฬาด้วย ห้า เทคนิคนี้ วาวเชื่อว่าถ้าหลาย ๆ คนเอา ห้า เทคนิคนี้ไปใช้นะ จะเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ